หาบ่อนว่างบ่ได้เนาะ สบายดีท่านผู้ชมมาเด้อมื้อนี้มากินมาม่านำกัน มาม่าเกาหลีเนาะ มาม่าเกาหลีเผ็ดคูณสองว่าซะเนาะมันสิเผ็ดส่ำใดเฮาสิมากินนำกันเนาะใส่ไข่ไปสองหน่วย มาเด้อมาเด้อเนาะผักเฮาก็มีหนึ่งกะละมัง กินผักหลายๆมันจะบ่อ้วนว่าซะเนาะบ่มีบ่อนว่างว่างข้างๆนี่แหละเนาะ นี่เนาะไว้ตรงนี้เนาะ มาเด้อมาเด้อท่านผู้ชม หากระต้มแล้วฮ้อนๆเนาะ มาม่าเผ็ดเกาหลี มันสิเผ็ดส่ำใดเนาะเห็นเขาเจ้ากินเผ็ดเผ็ด ดีดใส่ตาเองซะบ่ ห่อเนาะห่อใส่ผัก เอาผักเข้ามาห่อ วิขีบไม่ทู <laughs> ขีบก็บ่เป็นบาดนี้เสร็จ เฮ็ดอันนี้หั้นนะ มันคือ มันคือบ่ขึ้นคือเฮาบัดนี้ กินคือเกาหลีกินหั้นนะ เวลาเขาเอาในใส่แล้วก็เอาผักใส่นำค่ะ หรือว่าผักใบใหญ่ไปบ่ อืม มันมัน ดีดชะตาเองซะบ่ เฮาสิมาห่อใส่ผัก อืม อืม ว้าวก็บ่ได้บัดนี้เฮ็ด มันบ่เผ็ดปานใดเนาะ เห็นเขาเจ้ารีวิวคือว่าแดงแดงหรือว่าข้อยใส่ไข่หลายไปบ่สองหน่วย ไข่ก็จนบ่เป็นหูบเนาะคนให้มันแตกเลย แนวห้องจาน คันไว้แนวนี้มันจะบ่เห็นต้องห้องขึ้น ต้องห้องขึ้นได้เนี่ย กว่าสิกินได้เนี่ยบ่ได้เรื่องธรรมดาเด้ อืม แต่ที่แรกเกี่ยมผักว่าสิตำบักหุ่ง อยู่ไปอยู่มาผักขี้คร้านตำบัดนี้ ขี้คร้านล้างโคกเหลืองของเหลือง โคกหินหนักๆนะ ก็เลยได้กินมาม่า จุดจบของคนขี้คร้านล้างโคก มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เข้ากันอยู่ได้กับผัก อืม อันจับตะเกียบก็สับสนอยู่เนาะจังสิจับแนวใดกันแน่ สุดท้ายได้ย่อถ้วยแล้วได้บาดนี้ ปากก็คือว่าหน่อยๆหนึ่งกินผักจนเป็นใบ โอ้ย ผิดไม่ถูกก็บ่เป็น หมด เรียบร้อยเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่ได้ยากเนาะกินแบบง่ายๆเนาะ กินมาม่าซองเดียวสำเร็จ ก็เห็นเขาเจ้ากินเผ็ดเผ็ดแต่ว่าเฮากินคือบ่เผ็ดเนาะ เนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสบายดี สบายดี